สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่อง มายด์ฟอร์ด Channel อีกแล้วนะคะ เจอกันกับ My นะคะ ก็ไม่พลาดการรีวิวนะคะ ชุดแต่ง Ford แบบนี้เช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะ My ก็มากับตัว Ranger XL Passport Cab นะคะ เป็นกระบะนะคะแคปที่ขายดีแล้วก็ราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะไปดูชุดแต่งกันนะคะ ไมค์ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ มายด์ฟอร์ด Channel ให้ไมค์ด้วยนะคะ แต่นะคะไฮไลท์เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ขอย้ำนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ให้กับลูกค้าลูกค้าไม่ต้องใช้ตังออกรถเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้านะคะเข้ามาดูนะคะ ชุดแต่งใกล้ๆพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ชุดแต่งที่ไมค์ให้กับลูกค้าวันนี้นะคะ ไมค์ก็จะเปลี่ยนในตัวกระจังหน้าให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ใส่เป็นทรงของ Raptor มาเป็นฟอนต์ FORD นะคะ เป็นตัวสีดำตัดสีแดงให้กับลูกค้านะคะ ใส่ไฟนะคะ LED นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยทั้ง 3 จุดนะคะ ในส่วนของตัวด้านบนที่เห็นเด่นๆนี้เลยตัวนี้ก็จะเป็นตัวสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นตัวแรดสีดำนะคะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยดำด้านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ ค่ะ ชิ้นงานต่อมานี่เลยนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบไฟนะคะดำด้านตัดด้วยเรนเจอร์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ XL Passport เราไม่มีไฟตัดหมอกนะ ไมค์ติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยนะ เรามาต่อด้านข้างกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นตัวมีหมุดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ มาพร้อมกับยางตัวนี้เลย เป็นของ Maxxis 700 นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 นะคะ ทับ 70 R16 นะคะ ลายแม็กก็ของ Marvel แต่ตัวนี้ก็จะเป็นขีบแบบว่าบอลเงินบอลเงินหน่อยเนาะกำลังนิยมด้วยนะคะ ลูกค้าแพนกล้อง มานะคะ ในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ อันนี้นะคะไมค์ก็ส่งให้กับลูกค้าเลือกนะคะ มีมากกว่า 50 ลายนะคะ หรือลูกค้าจะดีไซน์ออกแบบเองนะคะ อันนี้ก็ได้เช่นกันนะ อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ เบ้ากันรอยนะคะ เวลาเปิดปิดนะคะ ไมค์ก็ใส่ให้กับลูกค้าด้วย ฟิล์มนะคะ ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ รอบข้างก็ 80 นะคะ ด้านหน้า 60 นะ อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าต้องการเช่นกันนะคะกันสาดนะคะ ไมค์ก็ติดให้ด้วยนะราวหลังคานะคะ เป็นสีดำนะคะ คันนี้ก็จะดุๆหน่อยนะ ค่ะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะไมค์จะใส่เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander เป็นตัวมีไฟนะ ค่ะ โอเค ด้านท้ายนะไมค์ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ดูสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ สติกเกอร์นะคะสาดมาถึงด้านหลังเลย ใส่ปลายดาบให้กับลูกค้าด้วย ค่ะ กันชนนะคะไมค์เปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นกันชนของ Outlander เช่นกัน มีห่วงลากจูงสีแดงนะ แล้วก็มีไฟส่องตรงป้ายทะเบียนให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สวยงามนะคันนี้ อย่างที่บอกแบบฟรีดาวน์นะคันนี้เดี๋ยวเรามาต่อภายในกันเลยดีกว่า ยังไม่จบเท่านี้นะ ค่ะภายในเปิดกว้างๆเลยนะคะ แคปของเรานะบอกได้เลยว่ากว้างมากนะ แล้วมีชุดแต่งให้มีของแถมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นผ้าคลุมรถกับอุปกรณ์ฉุกเฉินนะ อันนี้ไมค์ก็ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ที่เปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ก็เดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ ในส่วนของตัวจอตัวนี้นะคะ ของเขาก็เป็นตัวจอ 8 นิ้วอยู่แล้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ iOS หรือว่า Android Auto ได้หมดเลย พวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าของเขาก็จะเบาแรงผ่อนแรงนะคะ หน่วงนะคะ ตามระยะนะคะ เราวิ่งด้วยความเร็วเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้านะคะ สูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้ากันเลยทีเดียวเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาต่อโปรโมชั่นด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่มีโครงการนะคะกำลังจะออกรถอยู่หรือกำลังศึกษานะคะ เกี่ยวกับรถยนต์ฟอร์ดชุดแต่งฟอร์ดนะคะ ทักหามายได้เลยนะที่ 0892424073 นะคะมายยินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนชุดแต่งแบบไหนนะคะ มาคุยกับมายได้เลยนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยข้อเสนอกับมาย สำหรับวันนี้นะคะมายต้องจบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้เนาะเพราะคันนี้ไปส่งให้กับลูกค้าถึงที่นครปฐมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ